การคำนวณสินเชื่อโครงการเงินกู้เพื่อสมาชิกสัญญาจ้างรายปี ที่แถบเมนูด้านซ้ายเลือกเมนูโครงการสินเชื่อ เลือกโครงการ10 โครงการเงินกู้เพื่อสมาชิกสัญญาจ้างรายปี สมาชิกกรอกวงเงินขอกู้ที่ต้องการ สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท ถ้ามีการกู้สินเชื่อโครงการเงินกู้เพื่อสมาชิกสัญญาจ้างรายปีอยู่ กรอกยอดเงินกู้คงเหลือเดิม หากไม่มีให้เว้นว่าง เลือกจำนวนผู้ค้ำประกันต้องมีผู้ค้ำประกันอย่างน้อย1คน กรอกอายุงานคงเหลือผู้ค้ำประกันเป็นหลักเดือน กรอกรายได้รายเดือนของผู้ค้ำประกัน สมาชิกจะต้องกรอกข้อมูลผู้ค้ำประกันให้ครบตามจำนวนที่เลือก หากต้องการดูเกณฑ์การใช้บุคคลค้ำประกัน กดปุ่มเกณฑ์การใช้บุคคลค้ำประกันเงินกู้โครงการ หากต้องการปิดกู้ประเภทอื่นๆ กรอกชำระหนี้เงินกู้คงเหลือประเภทอื่นๆ โดยเลือกโครงการสินเชื่อที่ต้องการปิดยอด จากนั้นกรอกยอดเงินต้นคงเหลือ กดปุ่มคำนวณเพื่อแสดงตารางประมาณการชำระเงินงวด เลือกจำนวนงวดผ่อนชำระเพื่อคำนวณตารางประมาณการชำระเงินงวด หน้าตารางประมาณการชำระเงินงวด หากต้องการล้างข้อมูลที่กรอกกดปุ่มคำนวณใหม่ หากต้องการแก้ไขข้อมูลการกู้สินเชื่อ กดปุ่มแก้ไขการคำนวณ กดปุ่มผลการคำนวณสินเชื่อเพื่อดูผลและรายละเอียดการคำนวณสินเชื่อ ผลประมาณการคำนวณสินเชื่อ ถ้าผ่านเกณฑ์จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว ถ้าหากไม่ผ่านเกณฑ์จะเป็นเครื่องหมายผิดสีแดง